สวัสดีครับคุณแขกครับอยู่เกม Euro Truck Simulator สองนะครับ
Sir, can you please leave me alone?
อะไรพูดอะไรไม่เข้าใจนะครับ อ่าเรา
Can you report China because he's been ramming me?
ผมฟังไม่รู้เรื่อง
Also known as A T S two.
ดูผมฟังไม่รู้เรื่องจริงนะ โอเคมาอยู่แบบรถอะไรสักอย่างครับ F นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเล่นรถ
Like when I was going to U K on the game, he kept on cutting me off
ผมฟัง
and ramming me.
นะ ไม่ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมาก สวยละนะครับ อันนี้สวยกว่านะ พวงมาลัยแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเค อ่าสีสีสี อ่ะ นออะไรเนี่ยอ๋อ เออนะครับไม่ไม่สวย ชอบแบบนี้ครับนะ ไม่รู้เป็นไรผมชอบอ๋อไปครับ รถอัปเกรดใหม่นะครับผมไปว่า มันเพิ่มมาใหม่ครับเพิ่มแบบ เพิ่มดีไซน์ใหม่ครับรถคันนี้นะโอเคเนี่ยครับ อ่า ลืมไปมาใหม่นะครับ กระจกกระจกยาวเลยอ่าตรงนี้เอา นี่อันนี้น่าสวยน่าจะนะ อันนี้ก็สวยอ่ะ สวยกว่าผมชอบ สวยยาวแบบ เป็นสวยกว่าอันนี้ผมไม่ติดอันนี้ ติดป้ายทะเบียนด้วยนะครับนะรถ เอา ไฟเลี้ยวนะครับไฟไฟเลี้ยว ตอนนี้ก็เอาไฟแบบนี้แล้วกัน เอาไฟมันน้อยๆเนี่ยครับมาแปะให้มันดูสวยๆงามแค่นั้นแหละ อ่าตรงนี้ เอาเพนนี่แหละสวยสุดละ อันนี้เอาเรนเจอร์นะครับเรนเจอร์ ยางสุดไปเลยนะครับ ผมวิเกียจตกแต่งยาง มันใส่น็อตได้ได้แต่ขี้เกียจตกแต่ง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่าตรงนี้ไปแปะอ่า นะเอาสุดๆเนี่ยครับ เงินผม ขาดนะครับ จำกัดจริงๆนะ แล้วก็ติดแค่นี้มาครับแค่นี้อ่า ประมาณนี้ แล้วรถนี้กี่แรงม้าเนี่ย ห้าร้อยสิบ แรงบิดสองพัน ก็ถือว่าได้อยู่นะรถเนี้ยนะครับรถใหม่เนี่ย ไม่ใช่รถใหม่หรอกปรับแต่งดีไซน์ใหม่นะครับโอเค เอาเอาไว้โชว์รูมหน่อยดิ นี่ก่อนเดี๋ยว ผมได้ซื้อโชว์รูมนี่เหรอ เอาไว้นี่แล้วกัน โอเคนะครับไปลีลี่ อ๋อสวยนะครับสวย อ๋อสวยไหมครับ <laughs> สวยมากจริงๆนะครับ ที เอ เอฟ นะครับ ชื่อจริงอะไรไม่รู้ครับ ขอเถอะครับ <laughs> เออ เดี๋ยว เหลืออย่างหนึ่ง ขอปรับกระจกแป๊บ ปรับก่อนแล้วกันนะครับ ผมต้องการให้มันแบบออกออกมาเกือบสุดๆประมาณนี้แล้วกัน ให้มันห่างๆหน่อย ส่วน อ่า ตัว F ผมอยู่ไหนเนี่ย ผมหาปุ่ม F ไม่ออกอยู่นี่นี่ F อ่า ไม่ใช่ C G อ่ะ เอามาอยู่สักตรงนี้ อ่ะ คือถ้าสูงไปมันก็ดูไม่ดีนะ I ไม่เอา โอเคหน่อย I หน่อยสักตัวสองตัว อ่ะ แค่นี้แล้วครับ พอละ อ่า เลื่อนเหรอ เอาประมาณนี้แหละครับนะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ โอเค ต่อไปก็กระจก ผมชอบกระจกกว้างๆนะ อันนี้ไม่ต้องเอา คือให้มันกว้างๆเข้าไว้อะครับนะ มุมแบบนี้ก็ได้แต่ อ่ะ ประมาณนี้แหละครับ ไม่ ไม่ต้องเยอะอะไร อ่ะ ประมาณนี้เห็นนะครับ อืม ต่อไป อะไรดี อ่า ต่อไปก็ เอาอะไรดี อ่า ลองดูแล้วกันนะครับ พวงมาลัยนี่เหมือนจะยุบยาบเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่า อะไรตอนนี้ เออ ผมลืมว่าจริงทำอะไรนะ พวงมาลัย โอเค เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยว อ่า อะไรอีก ซ้ายขวา อ่า พวงมาลัย อ๋อ ก็ประมาณนี้แหละครับ รถเทป ผมไม่เคยใช้รถนี้จริงนะ ปุ่ม ไอ โอ้ ไม่เป็นไรครับนะ เรามาเล่นสักตานะครับ อ่า คือมันผมไม่เคยใช้รถนี้จริงเลยนะ โอ้โห <sighs> ไกลมาก ไกลมากครับ ไกลจริงนะครับ แล้วไม่มีอีกเหรอ อย่าบอกนะผมต้องไปเมืองอื่น ได้ครับ เออ เอาละ ผมคิดว่านะ ผมไม่เล่นแล้วรถบรรทุกเนี่ย พอเลยรถบรรทุกไม่เล่นละ อ่ะ ผมจะเล่นรถนี้แล้วกันนะครับ เครื่องยนต์ก็ร้อยเจ็ดสิบแรงม้าอีกนะครับ ดีไซน์นี่แหละ โอเค พอ สี สี custom color จริงมันใส่ได้สามสีนะครับ แต่ว่า มี police ด้วยนะครับ แต่ว่ารู้สึกเราใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ สี แดง สำหรับตำรวจทั้งนั้นเลยครับนะ แล้วก็ไม่ได้อะไรเหรอ มันได้แค่นี้ใช่ไหม มันได้แค่นี้ใช่ไหมครับนะ เอาล่ะ เราจะไปเมืองนั้นกันนะครับ โอเค เราจะไปเมือง เอ่อ เราจะไปเมืองนี้แล้วกันนะครับ เมืองนี้คนเยอะ อ่ะ อ่า รีเซ็ตก่อน อ่ะ ผมจะไปเมืองนี้แล้วกันนะครับ โอเค อย่างนี้โอ้โห สึกว่าไงเดีย เบามากจริงนะครับ แล้วก็มีคนอยู่ด้านข้างด้วย แต่ว่ารถก็แรงนะครับ คือมันรถบรรทุกอะมันต้องกินแรงม้าเยอะครับ แต่ว่ารถแบบนี้ไม่ต้องกินแรงม้านะครับ คือมันน้ำหนักเบาแล้วก็มันง่ายๆแต่มันไม่มีอะไรมาก อ้าว เดี๋ยว อื้อหือ เบรกนี่แบบ ยวบจะไม่มีครับ <laughs> ยวบจะไม่มี เร็วนะครับ แต่ยวบมาก ครับ โอเค เสียงเครื่องก็โอเคนะครับนะก็ยังฟังได้ง่ายดี เร็วไหม โอ้โห ขับได้เป็นร้อยครับ อันนี้ไม่โดน speed limiter นะครับ คือสำหรับใครขับเร็วก็ให้นำรถแบบนี้แล้วกันนะครับ แต่ขอเตือนว่าเบรกมันยวบมากจริงนะครับ เบรกนี่ยวบมาเลยทีเดียวอ่ะ ปิดไปเลยนะครับ กระจก กระจกเหมาะรถใหญ่นะ ไม่เหมาะรถเล็กแบบนี้ มันไม่ค่อยดี แต่คือดูสิ ขับไปกี่กิโลฮะ ขับได้เป็นร้อย อ่ะ ตรงนี้ครับ มีเครื่องบินนะครับ เครื่องบินอะไรไม่รู้นะครับ ผมอยากจอดดูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดเบรกมือครับ จอดตรงนี้แหละครับเจอในสักที่เดี๋ยวผมจะดูแป๊บนึง อ่ะ ตรงนี้แหละ โอ้โห เบรกนี่แบบ อื้อหือ ยวบ ยวบครับ ยวบ คือแบบเหมือนกับไม่ต้องมีเบรกก็ได้นะครับนะ ได้ไหมมันได้แค่นี้เหรอ ผมจะไปดูเครื่องนะ มันเครื่องอะไรอ่ะ เฮ้ย คิวอัพไม่ได้แล้วอะครับ มันได้แค่นี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว เอาเป็นว่าผมอยากถ่ายจริงๆ เดี๋ยวเอานั่นเดี๋ยว เอามาอะไร เอาในธรรมดาดีกว่านะครับ อ่า นะครับ ทางนี้ เอ่อ รู้สึกว่า เป็นทางลอดนะครับ อ่า ผมชอบเหมือนกันนะ บ้านก็มีครับทางลอดแบบนี้นะ อ่า มีอยู่หน้าสนามบิน <laughs> ทางลอดนี่ก็โอเคนะ มันแบบลอดมาเหมือนกับลอดอุโมงค์ครับ ใหม่มีเยอะนะครับ บ้านผมเพิ่งมีเมื่อประมาณปีนี้เองนะครับ อยู่หน้าสนามบินนะครับ <laughs> รู้สึกว่าการจราจรติดขัดนะครับ อันนี้อุโมงค์มากเขานี้มีอุโมงค์นะโอ้โห ขับไปร้อยหกสิบ เอ พี เอส drop อยู่ที่สิบปะโถปะโถตาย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 รอดไหมครับ รอด โชคดีครับ ผมแขวนปลารอดไว้ในรถนะครับ <laughs> ปลารอดนะครับ อ่ะแต่คือพวงมาลัยมันอ่อนมากเลยนะครับ พวงมาลัยมันไม่ใช่อ่อนอ่ะ มันหมุนช้า เบรกก็อ่อนยวบเลยทีเดียวนะครับ โอ้ตอนนี้ เอฟ พี เอส drop อย่างหนักครับ เพราะว่าเมืองนี้ผมมาเมื่อไหร่ เอฟ พี เอส ก็ drop เท่านั้นนะครับ มันเป็นน่าจะเป็นเพราะว่าแบบรถมันเยอะครับ อันนี้ขนาดที่แบบเอ่อผมยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ อ่า เบรกแล้วเนี่ย เบรกมันแทบจะเบรกไม่ไปเนี่ย คือแบบเมืองนี้คนมันเยอะมากครับ อ่ะ ถ้าแบบมาเล่นตอนสองตอนเซิร์ฟเวอร์สองพันคนนะ ตอนนี้ประมาณสี่ร้อยคนนะครับ ถ้าเล่นตอนสองพันคนนี่คือแบบ หืม แหลกกันไปเลยและหนาวทำไมมันเบรกช้าอ่อนวบๆเนี่ยทำไมมันเบรกอ่อนอย่างนี้